โอ้หลอยคนไม่รู้นะเนี่ย ทองรูปพรรณทองคำแท่งอะไรพวกนี้อะ แพ้ทองนพคุณขาดลอยเลยนะทุกคน แต่ทองนพคุณก็ไม่มีใครเขาอยากซื้อกันหรอก อยากได้แหวนทองนพคุณเท่ๆสักวง แต่หาในเน็ตแทบพลิกแผ่นดินก็ไม่เห็นมีขาย ก็ต้องทำเองสิจะให้ทำยังไงได้ แล้วจะทำเองทำแบบไหนดีล่ะทีนี้ ดูจากสิบบัตรของพวกนั้นแล้ว มันก็แค่การผสมโลหะธรรมดา ทองคำ เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับอลูมิเนียม ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ทองสีม่วงแล้ว หรือจะใช้โลหะอื่นก็ได้เหมือนกัน เช่นเติมนิกเกิลลงในทองคำนิดหน่อยก็ได้ทองสีม่วงแล้ว ต่างกันแค่สัดส่วนการผสมเท่านั้นเอง เอาล่ะเริ่มทำการทดลองกันเลยทุกคน ทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย กรัมส่องประกายเจิดจ้า มองแล้วเคลิ้มเลย ทีนี้ก็ใส่ลงในแก้ว แล้วเติมน้ำกรดกัดทองลงไปหน่อย พูดอีกอย่างก็คือกรดเข้มข้น จุดไฟแล้วต้มเลย เติมกรดไนตริกเข้มข้นอีกหน่อย แค่นี้ทองก็ละลายเป็นน้ำทองเลย นี่กำลังแยกทองให้เป็นอะตอม ดูจากปฏิกิริยาของน้ำสีทองก็รู้แล้ว ต้องเติมกรดไนตริกอย่างต่อเนื่องนะ เพื่อให้น้ำสีทองเดือดพล่านอยู่ตลอด รอทั้งวันทั้งคืน สุดท้ายทองคำก็ละลายหมด ตอนนี้ใส่โพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์ลงไป อันนี้เรียกว่าสารรีดิว มันจะเปลี่ยนน้ำสีทองให้เป็นผงทอง เติมน้ำกลั่นลงไปอีกหน่อย ต้มต่อไป เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกออกไป เสร็จแล้วก็อบให้แห้ง ถึงเวลาหลอมทองแล้ว ซื้ออลูมิเนียม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แท้ๆ มา ใส่ลงในหม้อดิน ทดลองทำโลหะผสมครั้งแรกนะ ใส่ทองลงไปก่อน ทองคำหลอมเหลวที่ หนึ่งพัน องศานะ ส่วนอลูมิเนียมแค่ หกร้อย องศาก็ละลายแล้ว ดังนั้นโยนอลูมิเนียมลงไปมันก็จะละลายทันที คนให้เข้ากัน ดูสิโลหะทั้งสองผสมกันแล้ว แต่พอเย็นลงแล้ว มันดูไม่สวยเลยนะ เหมือนขี้เลยอะ แถมยังไม่เห็นสีม่วงเลย ทุบด้วยมือเปล่าไม่ได้แล้ว เอาค้อนมาทุบดีกว่า โอ้ข้างในสีสวยจัง ใช่เลยสีม่วงมาแล้ว ข้างนอกสีเทาหมด ข้างในมีแต่สีม่วง สีด้านนอกมันถูกออกซิไดซ์แล้ว ต้องหาวิธีใหม่แล้วล่ะ ต้องกันไม่ให้มันสัมผัสกับออกซิเจนอีก คราวนี้ใช้หม้อที่เล็กที่สุด แล้วใช้ท่อสแตนเลสปั๊มก๊าซอาร์กอนเข้าไป ก๊าซชนิดนี้น่ะหนักกว่าอากาศ หนักกว่าเยอะเลย ยังดื้อด้านอีก ไม่ไม่หรอก ปลอดภัยมาก เทโลหะลงไปใหม่ ลองหลอมทองอีกครั้ง รอบนี้ต้องเร็วหน่อยนะ ทำให้เสร็จรวดเดียวเลย เททองลงแม่พิมพ์เลย ปล่อยให้เย็นแล้ว ก็ยังเป็นขี้เหมือนเดิม เห็นได้ชัดว่ามันยังคงเกิดออกซิเดชันอยู่ ฉันลองมาหลายครั้งแล้ว นี่คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วล่ะ รูปร่างภายนอกก็กลมขึ้นนิดหน่อย ลองขัดดูหน่อยเป็นไง ขัดออกไปหมดทั้งก้อนเลย สียังเหมือนเดิมเลย ทุบออกมาดูข้างในกัน ไม่รู้ว่าจะมีอะไรแตกต่างกันไหมนะ อันนี้เมื่อเทียบกับอันก่อนหน้านี้ แข็งกว่าแล้วล่ะน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ โต๊ะเป็นรูไปหมดเลย ข้างในก็ใช่แล้วนี่นา ยังเป็นสีม่วง เอ๊ะทำไมมันแปลกๆนะ เหมือนคราวที่แล้วเลย สีมันจางกว่าเยอะเลย แถมยังแข็งอีกด้วย ที่น่าสงสัยกว่านั้นก็คือ ขัดด้านในแล้วนะ สีก็ยังเหมือนเดิม ไม่ถูกต้องแน่นอน ลองดูสิบัตรเมื่อกี้อีกทีนะ ที่แท้ยังมีขั้นตอนเผาที่หกร้อยองศาอีกนี่เอง ลองเอาที่ทำเมื่อกี้ใส่ในหม้อดินเผาอีกรอบดูสิ เผาสักสามสิบนาที ดูเหมือนจะได้ผลแล้วนะ โลหะเริ่มเย็นลงแล้ว สีก็สวยขึ้นด้วย จากสีชมพูอ่อนกลายเป็นสีม่วงเลยเห็นไหม อยากได้แหวนทองใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่ได้หรอก ลองทำทองก้อนสีม่วงก่อนแล้วกัน ทำตามขั้นตอนเดิมนั่นแหละ ใช้แบบพิมพ์ขึ้นรูปทอง ดูแย่จัง ยังต้องขัดอีก ผงที่ขัดออกมาก็เป็นทองนะ อย่าทิ้งไปนะ พออบเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นสีทองม่วงเลยนะ มองจากไกลๆก็สวยดีอยู่หรอก แต่พอลองซูมดู มันเป็นรูปพรุนไปหมดเลย เป็นรูอากาศ แบบนี้จะเอาไปทำเครื่องประดับได้ยังไง ท้อแท้จริงๆ เลย แย่ไปกว่านั้นอีก พอซูมเข้าไปสีมันไม่สม่ำเสมอเลยสักนิด รู้สึกเหมือน เหมือนโลหะสองชนิดที่ไม่เข้ากันเลย หรือว่าทองสีม่วงมันเป็นแบบนี้จริงๆ เพื่อพิสูจน์ดูหน่อย ซื้อที่ราคาถูกๆ มา ลองเปรียบเทียบดู พอเปิดออกมาก็เข้าใจได้ทันที อันนี้ต้องแตกต่างแน่นอน พื้นผิวไม่เห็นรูพรุนเลย ลองซูมดูหน่อย ถึงจะมีตำหนินิดหน่อย แต่ไม่น่ามีปัญหาอะไร โลหะผสมผสานกันได้ดี สีก็สม่ำเสมอด้วย เห็นได้ชัดว่าทองแท่งนี้ ไม่ควรจะมีรูใหญ่ขนาดนี้ เกือบจะยอมแพ้แล้ว โชคดีที่เจอรายงานนี้ มีประโยชน์มาก มีภาพประกอบด้วย ไอ้ตำหนิรูพรุนนี่ ที่แท้ก็เป็นอาการทั่วไปของอลูมิเนียมบริสุทธิ์ ส่วนใหญ่เกิดจากไอน้ำในอากาศ เพราะว่าอลูมิเนียมเวลาหลอมละลายเนี่ย มันจะทำปฏิกิริยากับน้ำ ทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน เห็นได้ชัดว่าตอนเผา ก๊าซอาร์กอนไม่ได้แยกออกจากอากาศได้อย่างสมบูรณ์ ลองเปลี่ยนเป็นหลอดซิลิคอนไดออกไซด์ดู เอาหลอดใส่ให้ลึกกว่านี้อีกหน่อย เพิ่มลมเข้าไป หลังจากปรับปรุงแล้ว ทองที่ทำใหม่ไม่มีรูอากาศแล้ว อย่างน้อยก็ได้ตามที่ต้องการแล้ว พื้นผิวเรียบเนียน ตอนนี้ฉันทำแหวนทองสีม่วงได้แล้ว เพราะทองคำสีม่วงไม่ใช่สิ่งที่ปั้นได้ ดังนั้นฉันต้องวัดขนาดให้แม่นยำ ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำแม่พิมพ์ ถึงจะมั่นใจได้ว่าขนาดถูกต้อง อุ่นแม่พิมพ์แล้วเทโลหะลงไปเลย แต่มันยังมีปัญหาอยู่อย่าง แหวนวงนี้ มันมีวงในและวงนอก ทองม่วงเมื่อเย็นตัวลง วงในจะหดตัว เพราะฉะนั้นสีทองม่วงจะเกาะติดกับแม่พิมพ์แน่น บางทีพอเย็นแล้วอาจจะแตกออกมา โชคดีที่ไม่แตก แต่ว่าถอดยากจังเลย สุดท้ายก็เป็นไปตามคาด เสียแล้ว ทำใหม่อีกครั้งเถอะ คราวนี้เทให้เต็มวงในเลย แบบนี้จะได้หดน้อยลงหน่อย ไม่ต้องกลัวว่าจะถอดไม่ออกแล้ว เพียงแต่ว่าผลลัพธ์สุดท้าย ขอบนอกมันไม่เต็ม ช่างเถอะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้ รูปร่างก็พอรับได้ ตัดส่วนเกินออกแล้วขัดเงาก็พอ ผ่านมาแล้ว เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด ภัยพิบัติ ในที่สุดแหวนทองม่วงก็ออกมาแล้ว เพิ่งจะรู้ว่าทำไมไม่มีใครขายแหวนทองม่วง มันทำยากมากจริง ฮ่าฮ่า